คนเฮาถ้าบ่ในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อย ก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้ากู้คนกู้ประเทศคิดได้อย่างอี้ อยู่อย่างปอเพียง ปอประมาณ บ่โลภล้ำไป คนเฮาก็อยู่เป็นสุข กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ตั้งกำลังเกียรติติดตามรับฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จึงได้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ มก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมก.รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ขอเชิญร่วมกิจกรรมกาดนัดสีเขียววิทยุมก.เชียงใหม่ กู้วันเสาร์ของเดือน แปดโมงเช้าเป็นต้นไป มีตึงก้าไม้พันธุ์ดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมก.ผลิตเอง จำหน่ายเอง ราคาเป็นกันเอง แล้วประกันนะเจ้าที่วิทยุมก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ สถานีวิทยุมก.
สถานีวิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
ไทยวิไล ยืนนาน ต่างสมานสามัค
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านปิ๊กมาพบกับรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพปะกันได้ก็วันจันทร์แผ่ววันพุธหกโมงเกินถึงเจ็ดโมงเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นซ้ายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าสิงห์เทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการเจ้า แล้วก็ช่วงนี้ไม่ได้ลืมนะจากกิจกรรมดีๆที่สถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่กิจกรรมกัดหน้าสีเขียวครอบครัวมก.ก็วันเสาร์แปดโมงเช้าเป็นต้นไปที่สถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่บ้านแม่แกดน้อยตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่มาอุดหนุนสินค้าเกษตรจากเกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมก.ตึงก้าไม้พันธุ์ดีสัตว์พันธุ์ดีผักปลอดสารพิษนวัตกรรมท้องถิ่นผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆเปิ้นผลิตเองจำหน่ายเองราคาเป็นกันเองมาบ่ถูกจะไรโทรศัพท์หากันก่อนที่สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โทรศัพท์ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง สอง แปดเจ้า เอาละเจ้าตอนนี้เราไปพบกับวิทยากรกันดีกว่าในรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า ท่านฟังเจ้าตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์บัวบางยะโอบนะเจ้านักวิชาการเกษตรชำนาญการสถานีวิจัยดอยปุยจังหวัดเชียงใหม่คณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะเจ้ามาอู้คุยกันเรื่องของการพัฒนาพันธุ์พลับที่มีศักยภาพในเชิงพาณิชย์กันนะเจ้ารวมถึงพันธุ์พลับที่มีการพัฒนาและเพิ่มมูลค่าได้โดยรายละเอียดเป็นจะได้ไปอู้คุยกับเปิ้ลกันดีกว่าตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกกับข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ทีมงานสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่สวัสดีเจ้าท่านอาจารย์บัวบางเจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้า
เจ้ามาอู้คุยกันน้อยนะเจ้าในส่วนของ
เจ้า
งานวิจัยต่างๆที่สถานีวิจัยดอยปุยจังหวัดเชียงใหม่ คณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เฮาดำเนินการอยู่พันธุ์พับต่างๆตัวนะเจ้าตอนนี้มีที่มาจะได้การเพิ่มมูลค่าพับที่มี ศักยภาพเจ้าเชิญเจ้าจารย์เจ้า
เจ้า เอาเป็นว่าเอามารู้จักพับกันก่อนนะครับจริงๆแล้วพับก็คือเป็นเป็นไม้ผลกึ่งร้อนนะฮะสามารถจะติดผลโดยที่ไม่ต้องได้รับการผสมเกสรนะตัวนี้จะมีอายุ อายุยืนยาวค่ะ หลายปีนะเจ้าไอ้ตัวนี้นะแล้วก็จะนำเข้ามาปลูกในประเทศไทยครั้งแรกก็ประมาณปีสองสองสี่เจ็ดศูนย์นะเจ้า โดยโดยโครงการหลวงร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะนำพับที่เข้ามาปลูก ทดสอบที่สถานีกระเดปุยเมื่อประมาณปีสอง สองห้าหนึ่งสองนะฮะสองพันห้าร้อยสิบสองเนาะ ปรากฏว่าการเจริญเติบโตหรือการให้ผลผลิตได้ดีเหมือนกันก็เลยมีการขยายพันธุ์เพิ่มนะ เพิ่มขึ้นนะเจ้า ที่สถานีเกษตรก็ส่งเสริมไปที่เป็นเกษตรกรต่างๆนะเจ้า
เจ้า
ซึ่งพับเหล่านี้ก็แบ่งออกเป็นสองสองชนิดนะชนิดของพับเนาะสองชนิดก็คือพับฝาดกับพับหวานนะเจ้า
เจ้า เจ้า
พับฝาด ที่นิยมปลูกกันปัจจุบันนี้ก็มีพันธุ์ที่โชนะเจ้าที่เป็นการค้าเนาะส่วนพับหวานก็จะมีพันธุ์ไฮค่ำกับพับฟูยูนะฮะส่วนฟูยูกับไฮค่ำเป็นพับ ซึ่งจะมีแบ่งเป็นสองชนิดเหมือนกันนะอ่ามีสองมีพับหวานสองชนิดก็คือเป็นพับหวานที่มีสีเนื้อคงที่กับมีสีเนื้อเปลี่ยนแปลงนะสีเนื้อคงที่ก็คืออ่าพับที่อ่าติด ผลติดเมล็ดหรือบ่ติดเมล็ด สีเนื้อในในผลน่ะก็จะมีสีเหลืองเหมือนกันสีเหลืองอมส้มนะฮะอ่าคงที่นะจะเปลี่ยนแปลงนะแต่ชนิดหนึ่งก็คืออ่าสีเนื้อเปลี่ยนแปลงนะ ก็คือเมื่อเมื่อเมื่อพับพันธุ์นี้ได้ผสมเกสรปุ๊บติดเมล็ดปุ๊บเนี่ย สีเนื้อในเมล็ดเนี่ยในในผลเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากสีเหลืองสีน้ำตาลอมแดงนะซึ่งจะทำให้มีรสชาติหวานนะซึ่งถ้าถ้าสมมุติว่าพันธุ์นี้อย่างเช่นพันธุ์ไฮค่ำนะมีหลายพันธุ์เหมือนกันแต่แต่ที่นิยมปลูกกันก็คือพันธุ์ไฮค่ำนะพันธุ์นี้ถ้า ได้รับการผสมเกสรปุ๊บเนี่ยจะติดเม็ดนะติดเม็ดแล้วก็เปลี่ยนสีเนื้อจากสีเหลืองเป็นสีน้ำตาลแดงแล้วก็จะมีรสหวานซึ่งถ้าบ่ได้ผสม ติดเม็ดสีเนื้อมันจะเป็นสีส้มสีสีออกเหลืองแล้วก็จะมีรสฝาดนะ เพราะไอ้พันธุ์นี้เราจะต้องพัฒนาให้ให้ เพิ่มมูลค่าด้วยการ ผสมเกสรที่ติดเม็ดนะฮะให้สีเนื้อเปลี่ยนแปลงนะฮะ อันนี้ก็คืออันนี้ชนิดของพับนะครับ และทีนี้ เรามาดูเรื่องของการเพิ่มมูลค่าพับนะ เนี่ยที่ว่านี่ก็คือพับ พันธุ์ไฮค่ำ เพิ่มมูลค่าเดิมจริงๆแล้วถ้าเราได้รับการผสมเกสรก็จะมีราคาประมาณสามสิบบาทต่อกิโลเนาะแต่พอเราเพิ่มมูลค่าโดยการผสมเกสรอุทิศเม็ดเปลี่ยนจากพับฝาดเป็นพับหวานก็จะเป็นกิโลละประมาณร้อยห้าสิบถึงสามถึงถึงถึงสองร้อยบาทนะฮะแล้วให้แล้วแต่เกรดนะฮะตรงนี้นะครับ วิธีการก็คือ มันจะต้องมี ดอกตะปูนะต้นต้นตะปูต้น มีพันธุ์หงมือฮอดนะซูลูนะ แล้วก็ อังไสนะตัวนี้จะเป็นพันธุ์ที่มีดอกตะปูนะจะต้องมีดอกตะปูกับดอกตัวเมียนะคะในในในภาคพันธุ์ในค่ำนี่ก็คืออ่า จะออกดอกประมาณเดือน อ่ามีนานะฮะมีนาเริ่มเริ่มดอกบานนะในช่วงที่ผสมเกสรเขาไปต้องผสมโดยการ ไปเก็บดอกตะปูก็คือ อ่าพันธุ์อ่าพันธุ์อังไส ฮอดนะหงเมยตัวนี้นะจะเป็นพันธุ์ที่เกสรตะปูได้ดีมากนะซึ่งปัจจุบันนี้ในสถานีเจริญปุยกำลัง กำลังวิจัยในเรื่องของการพัฒนาพันธุ์เพื่อที่จะให้ รับให้พันธุ์ที่ให้ดอกตัวผู้เนี่ยคือมันมีศักยภาพมากขึ้นนะ รับพันธุ์ให้ค่ำได้ดีขึ้นนะตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างวิจัยอยู่นะซึ่งการการการทำงานการใน การการดำเนินงานในการ วิจัยนี่ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างดำเนินงานนะครับ ซึ่งวิธีการ ทำพับไฮค่ำที่เป็นพับหวานนะแต่ที่ ขั้นตอนมันก็คือนี่จะต้องเก็บเกสรตัวผู้ของพันธุ์ ที่ว่านี่ก็คือหงเมย ฮอดหรืออังไสตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะเอามาเคาะในลงใน หลอด หลอดไมโครทิวหรือว่าในหลอดแก้วอย่างก็ได้นะเคาะไว้นะช่วงเวลาที่เก็บดอกตัวผู้ก็คือ ประมาณหกโมงถึงเจ็ดโมงเช้านะ ช่วงนี้นะฮะเป็นเวลาที่ดอกมันยังกำลังเริ่ม กำลังเริ่มบานยังแบบปล่อยละอองเกสร ถ้าเราเก็บสายตัวนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้มันดอกตัวผู้ปล่อยละอองเกสรทิ้งหมดเลยจะมาได้นะเวลาเคาะมันจะบ่มีเพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บช่วงเช้าก่อนที่ แสงแดดส่องเนาะเก็บเสร็จปุ๊บเราก็มาเคาะเคาะลงในหลอดไมโครทิวเสร็จปุ๊บ แล้วก็นะนำไปผสมกับดอกตัวเมียของพับพันธุ์ไฮค่ำแล้วก็ พับพันธุ์ไฮค่ำที่ว่านี่ก็คือ ต้องเป็นดอกตัวเมียที่บานวันแรกนะฮะบานวันแรกนะไอ้ตัวนี้ก็คงต้องใช้วิธีการที่ ความชำนาญนิดนึงนะฮะใหม่ๆอาจจะดูบ่ออกต้องใช้เวลาในการ ศึกษานิดนึงนะฮะตัวนี้ก็ผสมไปในดอกตัวเมียนะฮะเสร็จเสร็จปุ๊บ ก็จะต้องหมายดอกไว้ก่อนนะฮะในในหนึ่งต้นเนี่ยมันจะมีทั้งดอก ที่ผสมกับบ่ผสมเพราะฉะนั้นถ้าเราจะต้องหมายดอกที่เราผสมไว้เพราะหลังจากเก็บเกี่ยวปุ๊บเนี่ยมันจะได้รู้ว่าช่วงที่เก็บเกี่ยวเราจะรู้ว่าดอกไหนที่ผสมแล้ว ดอกไหนที่ไม่ได้ผสมนะเราเก็บนะตรงนี้ก็หมายดอกไว้ก็เป็นเป็นการเก็บเก็บวิธีการตรงนี้นะจ๊ะทีนี้หลังจาก ผสมเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ปล่อยให้ ผลเจริญเติบโตไป ปกตินะฮะดูแลปกติเลยแล้วก็ช่วงเวลาเก็บเกี่ยวเราก็จะเก็บเกี่ยวเฉพาะดอกที่ ที่เราหมายไว้นะฮะที่เราหมายไว้เก็บตรงนั้นก็จะมีมูลค่า เพิ่มขึ้นนะส่วนดอกที่ไม่ได้หมายเราก็เก็บเหมือนกันแต่จะมีมูลค่า เป็นผ้าฝากนะฮะแต่แต่ราคาประมาณสามสิบบาทดอกที่ไม่ได้ผสมก็คือไม่ได้หมายนะสามสิบบาทส่วนดอกที่ผสมแล้วเขาหมายดอกเขาเก็บมาปุ๊บเนี่ยเราจะเพิ่มมูลค่าจากสามสิบบาทเป็นกิโลละร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาทนะฮะไอ้ตัวนี้ก็จะมีความหวานมากขึ้นแต่ส่วนดอกที่ไม่ได้ผสม อ่าแต่มันอาจจะติดเม็ดเหมือนกันนะฮะติดเม็ดเหมือนกันแต่ว่า อ่ามันจะอาจจะติดเม็ดแบบเปลี่ยนแปลงสีในเนื้อมันจะเปลี่ยนแปลงแบบแบบครบว่าทั้งผลอาจจะมีหวานน้อยนึงที่เหลือจะเป็นฝาดอันนี้ก็จะทำให้อ่าสีเป็นพับฝาดไปเลยจะสามสิบบาทต่อกิโลแล้วเจ้า
เป็น
เจ้า
การเพิ่มมูลค่าพับเนาะไฮยาค่ำ
ก็ เจ้าเจ้านี่ก็คือการเพิ่มมูลค่าพับพันธุ์ไฮค่ำนะเจ้า
เจ้า เจ้าจากสามสิบบาทข้าวผสมเกสรก็จะเป็นพับหวานกิโลก็หลายร้อยบาทนะเจ้าเป็นการเพิ่มมูลค่าพับได้เลยนะเจ้าอันนี้เราก็มีการพัฒนาสายพันธุ์พลับขึ้นมาหลายสายพันธุ์เหมือนกันแล้วก็อยู่ระหว่างวิจัยโดยที่จะให้
เจ้า ร้อยถึงร้อยห้าสิบบาทเจ้า เจ้าเจ้า เจ้า เจ้า อ่ะ
พลับนั้นมีศักยภาพในเชิงพาณิชย์เพิ่มมาแถมอันนี้ก็อยู่ระหว่างวิจัยอยู่นะเจ้าแต่พันธุ์
เจ้าเจ้า เจ้าเจ้า
ไฮยาค่ำนี่เราได้เพิ่มมูลค่าแน่นอนละนะ
อ่าเจ้าเจ้า
อันนี้เกษตรกรที่เพิ่นสนใจก็สามารถจะไปเรียนรู้ได้แม่นกับเจ้าคุณ
ถ้า เจ้ามามาเรียนรู้ได้เลยค่ะขึ้นมาดูงานได้เลยค่ะ
คุณ อาจารย์ เจ้าอาจารย์บัวบางยะโอบนะเจ้า อันนี้ก็พันธุ์หนึ่งที่เราพัฒนาขึ้นมาเนาะพันธุ์ไฮยาค่ำนะเจ้าอันนี้ปลูกการดูแลอย่างนี้ยุ่งยากกับเจ้าสำหรับเกษตรกร
เจ้าเจ้า เจ้าเจ้า เจ้า ก็บ่ยุ่ง
ที่เพิ่นอยากจะปลูก
ก็บ่ยุ่งฮะฮะดูแลง่ายค่ะครับเป็นพืชที่ดูแลเอาใจใส่ง่าย นะฮะโรคมะเร็งบ่ค่อยมีอะไรนะครับ
เจ้า
ก็เป็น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 ไม้ผลที่มีอายุยืนเหมือนกันนะครับ
อ๋อ ส่วนใหญ่เพิ่นจะปลูกจากอันการอย่างใดเจ้า พับเนี่ยเจ้า
วิธีการปลูกเขาก็จะต้องมีต้นต้นต่อก่อนนะต้นสต๊อกนะเป็นห้องสต๊อกนะต้นปลูกต้นต่อไปก่อนนะเจ้า
เจ้า
ต้นต่อก็มีอยู่สองชนิดเนาะต้นต่อก็มีครับ
เจ้า
เต้าซื่อนะเต้าซื่อเป็นต้นต่อมาจาก ไต้หวันเนาะ
เจ้า
ส่วน พันธุ์ก็คือไอ้มะกรูดฤาษีซึ่งมะกรูดฤาษีเนี่ยมันจะขึ้นกับปลาบ้านเฮาเนาะอันนี้นี่ก็จะเป็นต้นต่อได้ นะแต่ข้อแตกต่างระหว่างสองสองอันเนี้ย
เจ้า
ก็คือของเต้าซื่อเนี่ยมันจะโตเร็วนะแต่มะกรูดฤาษีมันจะโตช้านะ ช้าแต่ว่าการเชื่อมต่อแผลของต้นฤาษีนี่จะเชื่อมต่อแผลได้ดีกว่านะครับหลังจากนั้นเราปลูกต้นสต๊อกลงไปในแปลงประมาณหนึ่งปี นะถ้าเป็นเต้าซื่อนะแต่ถ้าเป็นกล้วยฤาษีก็ประมาณสองปีเสียบแล้วก็เปลี่ยนยอดพันธุ์ดีเข้าไปใส่นะเจ้าหลังจากนั้นประมาณสามถึงสี่ปีจะให้ผลผลิตนะเจ้า
ส่วนการให้ปุ๋ยให้น้ำของผักนี่ต้องต้องดูแลอย่างเป็นพิเศษกับเจ้าจันบัวบานค่ะ
เจ้าเจ้าการการการดูแลการให้ปุ๋ยให้น้ำก็ ก็ก็มีเหมือนกันนะเจ้าแล้วก็ มีการให้ปุ๋ยในช่วงแรกๆก็จะใส่ปุ๋ย อ่าการปลูกช่วงแรกก็ปุ๋ยคอกรองก้นหลุมก่อนแต่ระยะปลูกก็ประมาณ แล้วแต่แล้วแต่ชนิดของพับเนาะอ่าถ้าเป็นพับฝาดก็จะ กว้างหน่อยตรงกลุ่มกว้างหน่อยก็คือประมาณหกหกเมตรนะ แปดเมตรแล้วแต่นะแต่แต่ส่วนของพับหวานนี่จะเขาจะใช้อยู่ประมาณห้าเมตรนะ ห้าเมตรนะตรงกลุ่มจะแคบหน่อยนึงนะ ขุดหลุมขุดหลุมประมาณ อ่ากว้างประมาณห้าสิบเซนแต่ถ้าได้กว้างกว่านี้ก็ดีนะจ๊ะมันก็จะดีเนาะแต่ถ้าถ้าถ้าขุดได้ประอย่างน้อยอย่างน้อยก็ประมาณห้าสิบเซนคูณห้าสิบเซนเนาะ
เจ้า เจ้า
ห้าสิบคูณห้าสิบแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกรองก้นหลุมนะแล้วก็ปลูกต้นต่อลงไปนะเสียบยอดไปแล้วการให้ปุ๋ยช่วงแรกก็จะให้ ช่วงที่พับกำลังเจริญเติบโตก็จะให้ปุ๋ยสิบหกสิบหกก่อน จากสิบหกสิบหกก่อน นะแล้วก็หลังจากนั้นดูแลไป อ่าช่วง ที่ผล อ่าต้นต้นพับใหญ่เข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยช่วงช่วงการดูแลช่วงช่วงที่พับให้ผลผลิตนี่ก็คือ อ่าช่วงประมาณเดือน เดือน เดือนพฤศจิกา นะตุลาพฤศจิกาใบใบพับจะเริ่มร่วงละนะแต่แต่การเก็บเกี่ยวของเขานี่จะประมาณเดือนสิงหาสิงหาเก็บเกี่ยวเสร็จปุ๊บเราจะต้องดูแลตัดแต่งเล็กน้อยนะตัดแต่งกิ่งที่มันหักมันเสียอะไรเนี่ยตัดตัดทิ้งนิดหน่อยนะแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะใส่ปุ๋ยไปก่อนเพื่อที่จะให้ ต้นพลับเนี่ยสะสมอาหารไว้ในต้นก่อน นะฮะแล้วหลังจากนั้นประมาณเดือนพฤศจิกาเนี่ยพลับก็จะพักตัว นะเริ่ม เปลี่ยนสีใบจะเปลี่ยนสีเขียวเป็นสีแดงแล้วก็จะร่วงหล่นแล้วก็ประมาณธันวามกรา ช่วงนี้พับจะพักตัวคือพับรับเป็นห้องพับรับ กิ่งจะให้กิ่งจะเหลือแต่กิ่งจะไม่มีใบนะช่วงนี้เป็นพับรับช่วงนี้ก็ปล่อยให้พับจะไอ้รับไปแล้วก็ที่ประมาณเดือนกุมภาพับ จะเริ่มแตกเนาะกุมภาพับจะเริ่มแตกยอดออกมาเขาก็เริ่มขึ้นปุ๋ยสูตรสิบหกสิบหกนะหนึ่งร้อยถึงสองร้อยกรัมต่อต้นอันนี้ขึ้นอยู่กับความพุ่งของของของต้นพับนะ
เจ้า
ถ้าเส้นผ่าศูนย์กลางของต้นพับ ใหญ่กว่าสี่นิ้วขึ้นไปก็จะใส่ ประมาณหนึ่งครึ่งกิโลถึงหนึ่งกิโล แล้วแต่ขนาดของของเส้นผ่าศูนย์กลางพับเนาะ
เจ้า เจ้า
อันนี้หลังจากใส่ปุ๋ยเข้าไปแล้วเนี่ย หลังจากใส่ปุ๋ยช่วงแรกปุ๊บเนี่ย อ่าประมาณเดือน เดือน เมษาพฤษภานี่ก็ใส่รอบนะสิบหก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 รอบหลังจากนั้นก็ใส่สิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ด นะฮะเพื่อที่จะเพิ่ม อ่าให้ให้ให้อ่าผลที่ที่ที่ติดผลแล้วเนี่ยให้มีคุณภาพผลดีขึ้นนะ ไอ้ตัวนี้นะคะหลังจากนั้นก็ เก็บเกี่ยวประมาณเดือนสิงหานะคะ
ก็ดูแลบ่ยุ่งยากอีเนาะเจ้าเนาะ
เจ้าอยู่ในแบบนี้ก็พ่นปุ๋ยพ่นพ่นพ่นยาพ่นยากระตามปกติเนี่ย
แล้วแล้ว เจ้า
จริงๆช่วงที่แมลงมันจะมีก็คือประมาณช่วงที่แตกใบอ่อนเนาะพวกนี้มันจะมีพวกเพลี้ย อ่าเพลี้ยหอยเพลี้ยเพลี้ยอ่อนนะแล้วก็ที่สำคัญคือแมงอีนูนนะอีนูนไม่ชอบกินใบอ่อนของครับนะพวกนี้แล้วก็ ก็จะช่วงนี้แหละก็ต้องควบคุมเรื่องต่างๆพ่นยาสักนิดนึงนะก่อนที่จะห่อผลนะคะ
เจ้าเฮาใช้พวกสารชีวพันธุ์ได้ก่อเจ้าอาจารย์บัวบาน
ได้ได้จะได้ใช้สารสารชีวพันธุ์ก็ได้นะ
เจ้า เจ้า
หลังจากนั้นเขาเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวก็ประมาณเดือนสิงหานี่พักจะเริ่มประมาณปลาย ปลายกรกฎาคมก็ประมาณเก้ากว่านะเก้ากว่าวันที่ยี่สิบกว่าเนี่ยของเดือนกรกฎาคมนี้เริ่มเก็บเกี่ยวละในบนดอยตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มเก็บเกี่ยวเหมือนกัน
เจ้า
บางพันนะนะเริ่มเก็บเกี่ยวแล้วก็ประมาณสิงหาทั้งเดือนนะ
เจ้า
เก็บเกี่ยวผลผลิตนะเจ้า
เกษตรกรบางท่านก็บอกว่าอันพับนี่ก็ บางเตื้อซื้อมามันก็บ่ค่อยเหมือนกับมันฝาดๆเนาะ อัน
อ๋อ
การกินการเลือกซื้อต้องเฮาต้องฮื้อเปิ้นซื้อในอย่างใดเจ้า
เจ้า เจ้าเรื่องเรื่องเรื่อง ที่ว่าไปเจอพับฝาดในท้องตลาดนี่ก็คือ เพราะว่าไอ้พับฝาดที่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 อู้ตะกี้ก็คือมีพับฝาดกับพับหวานนะพับพับฝาดไปก่อนจะกินก็เฮาต้องไปขจัดความฝาดก่อนเนาะ
เจ้า
แต่ขจัดความฝาดก็มีหลายวิธีนะจะมีวิธีทางอ่าอ่าบ่มก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือใช้น้ำปูนหรือว่าใช้แอลกอฮอล์หรือว่าใช้บรรจุภัณฑ์แวคคิวอัมก็ได้นะหรือก็วิธีอื่นก็มีปล่อยให้ซุกนิ่มก็ได้มีหลายวิธีแต่ว่าวิธีที่ปัจจุบันนิยมกันก็คือ ใช้ บ่มก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนาะแล้วก็แวคคิวอัม ไอ้ตัวเนี้ยบ่มก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันก็จะมีปัญหาเหมือนกัน อ่าที่ไปเจอพับฝาดก็เพราะว่ามี การคัดต้นคัดผลที่ในในในหนึ่งถุงที่เอาไปบ่มเนี่ย มันผล ความสุกแก่บ่เท่ากันนะสอง คือ ถ้าเราไป อัดอัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ปุ๊บอายุกันอัดก๊าซยังบ่ครบเสือกเนี่ย ก็จะทำให้ผลพับสุกไป หายฝาดบ่เหมือนบ่ครบ ที่สำคัญคืออุณหภูมิ นะอุณหภูมิในขณะที่บ่ม หมายความว่าเขาอัดก๊าซไปวันนี้ เสร็จปุ๊บเขามัดถุงเสร็จปุ๊บเขาไปตั้งไว้ที่อุณหภูมิ ถ้าเป็นอุณหภูมิ สามหกองศา อันนี้จะทำให้การหายฝาดของพับเนี่ยนานขึ้นนะแต่ถ้าไปตั้งที่อุณหภูมิสามสิบองศา เหมือนในเมืองกับบนดอยเนาะบนดอยก็ประมาณสามสิบองศาแต่ในเมืองประมาณสามสิบองศาแต่สามสิบองศาเนี่ยจะใช้ระยะเวลาในการบ่มประมาณสามวัน นะสองวันกว่าๆหรือวันสามก็เริ่มหายละนะแต่ส่วนข้างบนอย่างน้อยต้องสามถึงสี่วัน นะนี่ที่ที่ผู้บริโภค กินเข้าไปแล้วมันมีฝาดอาจจะแบบการบ่มที่ที่ที่บ่ครบการผสมบูรณ์เป็นเพราะว่าบ่มผสมบูรณ์เรื่องหายฝาดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เอาไปเปิดขายละเนี่ยมันก็เลยเจอลูกฝาด
อืม เจ้า
นะมันจะมันจะมีอยู่บนดอยถ้าถ้าอุณหภูมิบนดอยประมาณสามหกองศาเนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณสี่ถึงสี่วันประมาณสี่วันแต่ถ้าในเมืองสามสิบองศา ขึ้นไปเนี่ยประมาณสองวันกว่าๆสามวันก็หายละแหละครับ
เจ้า ก็อยู่ที่การบ่มการอุกเนาะ
น่ามีวิธีการบ่ม
ของของพับนะเจ้าเพราะนั้นผับก็มีพับหวานพับฝาดนะเจ้าแต่นี้
เจ้า เจ้าเจ้า
ก็สามารถเพิ่มมูลค่าพับ พันธุ์ไฮยาค่ำได้นะเจ้าในการ
เจ้าเจ้า
ผสมเกสรนะเจ้าซึ่งองค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้เกษตรกรสามารถจะเข้าไปเรียนรู้หรือว่ามีการอบรมอย่างจะได้พ่องกับเจ้าอาจารย์บัวบางยะอูบเจ้าที่
ได้ เจ้า
สถานีวิจัยดอยปุยจังหวัดเชียงใหม่คณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เฮาอาเจ้า
เจ้าอันนี้จะได้คุยนะ
เจ้า
เบอร์โทร ศูนย์ห้าสามสองหนึ่งหนึ่งสี่สองวิทย์พัฒนาภูพิงนะฮะถ้าจะขึ้นมาดูด้วยตัวเองหรือว่าจะโทรมาสอบถามก็ได้เจ้า
เจ้า เจ้าเบอร์โทรศัพท์แผ่มกำหนึ่งเจ้า
ศูนย์ห้าสามสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่สองเจ้า
เจ้าศูนย์ห้าสามสองหนึ่งหนึ่ง
สองหนึ่งหนึ่งสี่สอง
หนึ่งสี่สองนะเจ้าก็สามารถจะสอบถามได้หรือติดต่อท่านอาจารย์บัวบางยะอูบได้กับเจ้าเบอร์มือถือเจ้าอาจารย์
เจ้า ศูนย์แปดเก้า หกสามห้า หกสี่แปดศูนย์เจ้า
แถมกำก็ได้เจ้าอาจารย์
ศูนย์แปด เก้า หกสามห้า หกสี่แปดศูนย์
เจ้าและตอนนี้ที่สถานีวิจัยดอยปุยจังหวัดเชียงใหม่คณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เฮาที่มีหัวหน้านิพาเขื่อนควบเป็นหัวหน้าอยู่เนี่ยนะจ๊ะตอนนี้เรามี
เจ้า เจ้า
การให้บริการเรื่องกล้าพันธุ์หรือว่าองค์ความรู้อะไรอย่างจะได้เพิ่มเติมแห่งกับเจ้าอาจารย์เจ้า
ก็มีเราจะมีอ่ากล้าพันธุ์สต๊อกพับส่งเสริมอยู่นะฮะมีอยู่แล้วก็ มีพันธุ์พับ มีพันธุ์ฟูโย่ให้ข้ามอันนี้ฟูโย่เขาก็มีสองสามพันนะฮะ พันธุ์ข้ามและพันธุ์อื่นๆก็มีแต่ส่วนส่วนพันธุ์อื่นๆนี่มันเป็นพันธุ์ที่เรารวบรวมไว้เฉยๆแต่ว่าพันธุ์การค้ามีสามพันเนี่ยอ่าใครสนใจก็จะขึ้นมาเอากินพันธุ์ก็ได้นะเจ้า
เจ้ามีการจำหน่ายหรือว่าบริการจะได้กับเจ้าอาจารย์
จำจำจำหน่ายฮะอ่าในส่วนของสต็อกที่เราจำหน่ายนะเพราะเรามีการ ใช้ต้นทุนในการทำงานเนาะแต่ส่วนกิ่งผักเนี่ยมาเอามาเอาฟรีได้เลยค่ะ
เจ้า
พอเวลาของรายการมกพบประชาชนเกษตรสุขภาพวันนี้ก็เสี่ยงพอดี ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชม ข้าเจ้าเสียงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการ พร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการจากท่านฟังไปก่อนปะกันได้กู้วันจันทร์แผ่ววันพุธหกโมงเกินถึงเจ็ดโมงเช้าตั้งสถานีวิทยุมก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลก ยินดีจัดนัก สวัสดีเจ้า